รับสายก่อน
ที รับสายก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จากไหนครับ
วินัยครับ
พี่วินัย
พี่วินัยวันนี้มีอะไรให้รับใช้คะ
อ่า จะถามว่า ไอ้เนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ยไอ้จะถามว่าไอ้อย่าง ที่ฉีดเงาะอ่ะ มันต้องทำดอกเงาะหรือเปล่าไอ้ยาตัวเนี้ยยาไปผมไปไอ้ยาสยามธรณีสยามเนี่ย
สูตรสองสูตรสามนะ
ตอนนี้กำลังทำดอกใช่ไหม
อ๋อยังนะครับยังไม่ได้ทำ
อ๋อถ้ายังไม่ทำดอกพี่ก็ฉีดสูตรทางดินนะฉีดนาลายพริกแผ่นดินทางใบก็สูตร1สูตร 2
เออ ไม่ ผมอยากจะถามว่ามันฉีดไอ้ช่วงเงาะออกดอกอ่ะฉีด
ออก ออกดอกก็ 2กับ 3 ค่ะพี่
ช่วงเงาะออกดอกอ่ะ แล้วมันต้องผสมดอกตัวผู้ไหม
อ่าสูตร2 สูตร3บวกด้วยอะมิโนบำรุงดอกได้เลย
อ่า อ่า
ค่ะ
เราไม่ต้องแปลงเพศดอกตัวผู้ใช่ไหม
คือตัวนี้อ่ะมันจะผสมเกสรในตัวเลยค่ะพี่เป็นสูตรอาหารมันไม่ต้องไปยุ่งยากที่จะมาผสมอะไรแบบนั้นนะคะพี่นะคะเกษตรกรของเราใช้สูตร2กับสูตร3และอะมิโนบำรุงดอกเปิดตาดอกเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คู่กันแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปอะไรเยอะนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะพี่
แล้วมันจะผสมไปเต็มตัวเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียบร้อยเลยพี่ฉีดเนี่ยมันก็ออกดอกแล้วก็ผสมเกสรของมันเองนะคะเพราะสูตร3แล้วก็อะมิโนบำรุงดอกเนี่ยมันจะมีช่วยในเรื่องของการเปิดตาดอกทำให้ออกดอกดีผสมเกสรนะคะแล้วก็ขั้วเหนียวติดดอกได้ดีค่ะพี่แล้วก็บำรุงลูกบำรุงผลใช้2
อ๋อ อ๋อครับ
3และอะมิโนบำรุงดอกยาวเลยนะคะ
ครับครับ
แค่นี้เองค่ะพี่ไม่ได้ยุ่งยากที่จะไปผสมเกสรอะไรเหมือนกับ พวกลำไยหรืออย่างอื่นนะคะ
เออพอดีดูไอ้ลำไยคุณสวนคุณ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกันค่ะพี่ลำไยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่สำหรับเงาะเนี่ยเอาตามนี้เลยนะคะถ้ามัวไปผสมเกสรมันก็จะเสียเวลาเขาไม่ค่อยนิยมทำกัน
ครับ ครับ คือทุกปีผมยังไม่ได้ใช้ยานี้ไงผมก็ผสมดอกตัวผู้
อืม
เลยต้องผสมดอกตัวผู้
ผสมยังไงคะพี่เวลาพี่ผสมอ่ะ
ใช้ยาแปลงเพศเกสรนะฮะฉีด
อืม ค่ะฉีดกี่รอบฉีดช่วงไหนฉีดช่วงไหนหนูขอถามเป็นความรู้หน่อย
ฉีดแล้วก็ ช่วงช่วง ช่วงดอกบานนะครับ
อ๋อฉีดใช่ไหมคะ
ครับพอฉีดพอดอกบานก็ฉีดไปสัก
อืม ติดดีไหม
4-5 วันก็จะขึ้นดอกตัวผู้ครับ
อืมแล้วก็ฉีดต่อไหม
ไม่ฉีดครับฉีดแค่หนเดียวฮะ
อืม ฉีดแค่หนเดียวแล้วติดดีไหมคะ
ก็ติดพอสมควรนะฮะ
อืมค่ะคืออย่างนี้ค่ะพี่ยาของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเรารวมทุกอย่างมาสำหรับการเปิดตาดอกบำรุงดอกผสมเกสรทุกอย่างรวมอยู่แล้วไม่ต้องไปแยกซื้อทีละอย่างนะคะมันมีธาตุอาหารสารอาหารครบแล้วก็สูตรที่จะทำให้การผสมเกสรมันอยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
ไม่ต้องฉีดทีละทีไม่ต้องรอทีละทีสองทีนะ
ครับ อืม
ทีเดียวจบเลยค่ะพี่นะ
ครับครับ
มันจะได้ไม่ยุ่งยากนะคะตอนนี้ถ้าพี่จะใช้ธรณีสยามของหนูเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงของฟื้นฟูหลังเก็บเกี่ยวเนาะกำลังทำใบอยู่นะคะหนูก็แนะนำให้พี่ฉีดทางดินคือนาลายพริกแผ่นดินทางใบก็สูตร1กับสูตร2
ครับ กำลังทำใบอยู่ครับ ครับครับก็เพิ่งจะสั่งมานี่แหละครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะพี่ทำไปนะแล้วเดี๋ยวถ้าถึงช่วงที่จะทำดอกนะคะเดี๋ยวพี่ก็โทรมาอีกทีโทรปรึกษาได้ตลอดเลยนะคะ
นั่นแหละ ครับ ครับครับ
จ้ะไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อยาฉีดดอกทีละทีสองทีมันเสียเวลาแล้วมันเปลืองนะคะ
ครับ